Meze Audio 12 Classic V สอง ราคาเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย แต่ว่าทางแบรนด์เขาบอกว่าในคู่มือเลยนะฮะว่าถ้าเอาไปจับคู่กับเครื่องเล่นคุณภาพดีๆเนี่ยน้ำเสียงของเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถไปได้อีกไกลเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากคุณไม่เชื่อแล้วก็ต้องมาลองครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับเปาอมรินทร์ครับผม วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับในการรีวิวเนี่ยมารีวิวตัวหูฟังนะครับที่เป็นราคาแบบ budget ย่อมเยาวกันสักนิดนึงครับ โดยรุ่นที่หยิบมาวันนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ของทางแบรนด์ Meze Audio เลยนะครับ ซึ่งใช้ชื่อรุ่นว่า 12 Classic V สอง นั่นเองครับผม โดยในรุ่นนี้นะครับเปิดราคามาเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงเลยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของวัสดุงานประกอบและคุณภาพเสียงเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในกล่องก่อนนะครับ ว่าทาง Meze เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อแกะตัวกล่องมาเนี่ยแน่นอนว่าเราก็เจอกับตัวหูฟังตัว สิบสอง Classic V สอง หนึ่ง เส้นนะครับผมมีตัวเคสที่เป็นแบบทรงกลมมาให้ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็มีเป็นจุกไซส์ เอส เอ็ม แอล มาให้นะครับ สาม คู่ แล้วก็มีจุกแบบ สอง ชั้นนะฮะมาให้อีก หนึ่ง คู่ด้วยเช่นกันครับผม นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Quick Guide นะครับ ก็จะมีบอกในเรื่องของสเปคนะฮะ แล้วก็แอบอ่านไปนิดนึงเนี่ยเขาก็เคลมนะครับว่าตัวนี้เนี่ยให้เสียงที่ดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าใช้กับตัวเครื่องเล่นเพลงคุณภาพดีๆเนี่ยเสียงของเจ้า สิบสอง Classic V สอง เนี่ยไปได้อีกไกลเลยครับผมต่อมานะครับ เดี๋ยวมาดูที่รูปร่างภายนอกกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัว สิบสอง Classic V สอง เนี่ยถูกออกแบบมาได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ เพราะว่าทาง Meze Audio เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของการออกแบบตัวสินค้านะฮะ โดยในรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัวบอดี้ไม้นะครับที่เป็นไม้วอลนัทแท้ๆเลยนะ แล้วก็ตัวสีสันเนี่ยดูเข้มสะดุดตามากๆ ตัดเข้ากับตัวสีทองแดงนะครับที่เป็นตัว plate ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวท่อนำเสียงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ faceplate ด้านหลังเนี่ยก็ดูสวยงามมากๆเลยทีเดียวครับผม ต่อมานะครับบริเวณที่เป็นขั้วสายเนี่ยเราจะเจอกับตัวบอกข้างที่เป็น แอล อาร์ นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดใครที่สังเกตไม่เห็นนะครับ ลองเอานิ้วลูบๆดูตรงบริเวณข้างซ้ายเนี่ยนะครับ มันจะมีจุดอยู่หนึ่งจุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถบอกตำแหน่งเราได้นะครับ ว่านี่คือหูฟังข้างซ้ายนั่นเองครับ ในส่วนของตัวสายนะครับก็ มาเป็นสายที่หุ้มผ้ามาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถักมาอย่างแน่นหนาเลยทีเดียวนะครับ ความยาวของตัวสายนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวสายผ้านะครับ นั่นก็คือมันจะไม่พันกันง่ายนั่นเองครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในส่วนของตัว wire splitter นะครับ ตัว wire splitter เนี่ยก็จะมาเป็นแกนโลหะนะครับ สีทองแดงตัดกับสีดำได้อย่างสวยงามมากๆ พร้อมกับตัวโลโก้ของแบรนด์ Meze Audio ครับมาดูที่ตัวหัวแจ็คกันบ้างนะครับผมในรุ่นนี้ก็มาเป็นแจ็คขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เป็นแจ็คตรงนะ ซึ่งมีความเรียวพอสมควรนะครับ สามารถนำไปใช้งานกับสมาร์ทโฟนหรือว่าตัวแท็บเล็ตได้นะครับ โดยที่จะไม่ติดเคสนั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าออกแบบตัวแจ็คมาได้ดีมากๆเลยครับผม ต่อมาเดี๋ยวไปดูสเปคภายในกันบ้างนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยทาง Meze Audio เลือกใช้ driver แบบ แปด มิลลิเมตรนะครับ เป็น Dynamic Driver นะฮะ ซึ่งตัว Diaphragm เนี่ยนะครับก็มีส่วนผสมของตัวไทเทเนียมนะครับเคลือบเข้าไปด้วยนะครับทำให้สามารถตอบสนองย่านเสียงต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของตัวสายเนี่ยนะครับใช้เป็นทองแดงบริสุทธิ์ หก เอ็น นะครับแบบ โอ เอฟ ซี นะครับถือว่าเป็นตัวสายทองแดงที่นำสัญญาณได้ดีมากๆเลยครับผม แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับเขาถูกออกแบบมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้กับสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตได้แบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าโอห์มของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบหก โอห์มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ค่าความไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ดี บี ครับผมเรามาพูดกันถึงในเรื่องของแนวเสียงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ดูในส่วนต่างๆไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจ้า สิบสอง Classic V สอง ตัวนี้เนี่ยเห็นราคาย่อมเยาแบบนี้นะครับ อย่าประมาททีเดียว เพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยให้น้ำเสียงที่ฟังเพลงได้แบบมีรายละเอียดที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าย่านเสียงต่ำของเขานะครับ เป็นเบสที่คุมโทนนะครับ ให้น้ำเสียงที่ฟังสนุกก็ได้นะครับ ฟังเพลงช้าก็ดีลื่นไหลมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวเบสเนี่ยปะทะได้ชัดเก็บตัวได้ไวทีเดียวครับในส่วนของเสียงร้องนะครับ เป็นเสียงร้องที่เคลียร์มากๆนะครับ มีน้ำเสียงที่ชัดถ้อยชัดคำนะครับ เก็บรายละเอียดคำร้องต่างๆได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะฟังเพลงที่เป็นพวก audiophile ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเพลงที่แบบเป็นแนวป๊อปร็อกเพลงตลาดทั่วไปเนี่ย ก็ถือว่าฟังได้สนุกนะครับ ตำแหน่งของเสียงร้องเนี่ยจะเยื้องมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันมีสีสันในการฟังเพลงที่มี speed ที่รวดเร็วนะครับต่อมาในส่วนของเสียงแหลมเนี่ยเป็นจุดที่ผมชื่นชอบมากๆครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยนอกจากจะตอบสนองย่านของเสียงต่ำได้ดีแล้วนะครับ เสียงแหลมของเขาเนี่ยยังเป็นเสียงแหลมที่สะอาดนะครับ ฟังแล้วมีรายละเอียดที่ดีนะครับ มีประกายเสียงทอดตัวได้ดีนะครับ เวลาที่เราฟังเพลงที่เป็นสไตล์แบบเพลงแจ๊สนะครับ ที่มีเครื่องดนตรีน้อยชิ้นอย่างเงี้ย เราสามารถเก็บรายละเอียดของชิ้นดนตรีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบสกลองนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงร้องเสียงเครื่องเป่าต่างๆเนี่ยมีรายละเอียดที่ดีมากๆเลยทีเดียว แล้วก็เป็นจริงอย่างที่ทางแบรนด์ Meze Audio ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าในรุ่นนี้เนี่ยเมื่อนำไปจับคู่กับเครื่องเล่นที่เป็น Hi-Res ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เค นะครับ iBasso หรือแม้แต่ ดี เอ ซี Amp ตัวอื่นๆนะครับก็สามารถให้รายละเอียดของเสียงเนี่ยที่ออกมาได้อย่างน่าฟังมากๆเลยครับผมรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับในช่วงราคาไม่เกิน สามพัน บาทนะครับแล้วก็เหมาะกับการใช้งานนะครับโดยที่ไม่ต้องคล้องหูนะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบหูฟังสไตล์นี้นะครับแนะนำให้เข้ามาทดลองฟังดูนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่มีรายละเอียดเสียงที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถฟังเพลงได้ค่อนข้างครอบคลุมเลยทีเดียว สำหรับ สิบสอง Classic V สอง จากทาง Meze Audio รุ่นนี้นะครับมีสินค้าวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้านมั่นคงแกดเจิตทุกสาขานะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสะดวกเนี่ยสามารถแวะเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะฮะหรือถ้าหากใครไม่สะดวกนะครับก็สามารถกดเข้ามาที่เว็บไซต์ munkong แกดเจิต ดอท คอม หรือ Shopee มั่นคงแกดเจิตได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นรีวิวของ Meze Audio สิบสอง Classic V สอง นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ